ขอนำเสนองานโครงการส่งเสริมวินัยจราจรเพื่อลดอุบัติเหตุของโรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คณะดำเนินงาน ฝ่ายอำนวยการ ผู้ร่วมทำโครงการ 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 ผังคณะดำเนินงานโครงการส่งเสริมวินัยจราจรเพื่อลดอุบัติเหตุ โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า วิเคราะห์จุดเสี่ยง จุดที่หนึ่ง จุดกลับรถหน้าวัดวังแดง เป็นจุดเสี่ยงที่มักเกิดอุบัติเหตุทางถนนอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากความประมาทของผู้ขับขี่ที่มักจะไม่หยุดรถรอในจุดที่กำหนด และเลื่อนรถไปกีดขวางช่องทางจราจร หรือประเมินระยะทางกับความเร็วของรถกับรถที่วิ่งตรงผิดพลาด จุดที่สอง จุดกลับรถหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ เป็นจุดเสี่ยงที่มักเกิดอุบัติเหตุทางถนนอยู่บ่อยครั้งเช่นกัน ผู้ขับขี่บางคนที่ต้องการกลับรถจึงไม่หยุดรถรอ และกลับรถในจุดที่ไม่ใช่จุดกลับรถ ทำให้รถไปกีดขวางช่องทางจราจร หรือกะระยะทางและเร่งอัตราความเร็วในการออกรถไม่เหมาะสมทำให้เกิดอุบัติเหตุ สำรวจข้อมูล สำรวจจุดเสี่ยงทั้งสองจุด จุดที่หนึ่ง จุดกลับรถ หน้าซุ้มประตูวัดวังแดง จุดที่สอง จุดกลับรถ หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ สำรวจข้อมูลโดย สัมภาษณ์ผู้ปกครอง
ใช้มอไซค์มาส่ง
ระหว่างมาส่งนักเรียน
อ่าบ้านอยู่ไหนครับ
ในเรื่องการมีวินัยบนท้องถนน
คุณตาย้อนศรมาหรือว่ามาตามทางตรง ย้อนศรทุกวันเลยเหรอ ลูกทุกวันใช่ไหมครับใช้ลูกไหมใช้มอเตอร์ไซค์ทุกวันบ้านอยู่ไหนครับ เขาจากกันอ๋อ
โห ไกลมากเลย
อยู่บ้านอะไร
สัมภาษณ์จิตอาสา ผู้เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน
สวัสดีครับผมสมศักดิ์ ทับทิมทองนะครับ ก็เป็นอาสาจราจรหน้าโรงเรียนมิตรภาพ หนึ่งเจ็ดเก้านะครับ
ที่เป็นจิตอาสาที่ท่านที่มาดูจราจรของโรงเรียนกี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เข้าปีที่หกแล้วครับ
โอ้เป็นเยี่ยมมากนะครับได้บุคลากรที่เป็นจิตอาสา ที่
สรุปข้อมูลจากการสำรวจ แผนภูมิสำรวจกลุ่มตัวอย่างจำนวนรถจักรยานยนต์ผู้ปกครองของนักเรียนที่กระทำผิดวินัยจราจรจำนวน ห้าสิบ คัน กิจกรรมที่ผ่านมา กิจกรรมจิตอาสาทาสีริมฟุตบาท กิจกรรมอบรมจราจรน้อย กิจกรรมสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรผู้รับผิดชอบงานจราจร กิจกรรมรณรงค์ให้ผู้ปกครองสวมหมวกกันน็อก กิจกรรมรณรงค์ให้ผู้ปกครองและผู้สัญจรจำกัดความเร็วภายในโรงเรียน แผนที่ชุมชน เขตพื้นที่บริการของโรงเรียนมี หก หมู่บ้านและ หนึ่ง เขตเทศบาล แผนที่จุดเสี่ยง ในเขตพื้นที่ของเรามีจุดเสี่ยง สอง จุด วัดระยะทางจากจุดที่ หนึ่งถึงสอง ห่างกัน หนึ่งจุดห้าเก้า กิโลเมตร บนถนน สามหนึ่งเจ็ด สถิติข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุในปีต่างๆ จำนวนอุบัติเหตุวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จุดเสี่ยงถนนสายจันทบุรีสระแก้ว ทางหลวง สามหนึ่งเจ็ด จากบ้านสวนป่าถึงวิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น สรุปจำนวนอุบัติเหตุวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จุดเสี่ยงถนนสายจันทบุรีสระแก้ว ทางหลวง สามหนึ่งเจ็ด จากบ้านสวนป่าถึงวิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น อุบัติเหตุ เจ็ดสิบหก ราย บาดเจ็บ สี่สิบเอ็ด ราย เสียชีวิต ห้า ราย ข้อตกลงแก้ไขจุดเสี่ยง กฎกติกาของผู้ใช้รถใช้ถนนในโรงเรียน การปรับปรุงจุดเสี่ยง การปรับปรุงจุดเสี่ยงในจุดที่รับผิดชอบของโรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ทั้งสองจุด การติดตั้งป้ายเตือนตรงจุดเสี่ยง การติดตั้งป้ายรณรงค์การขับขี่ตรงจุดเสี่ยง รณรงค์ให้ผู้ปกครองสวมหมวกกันน็อก รณรงค์ให้ผู้ปกครองขับขี่รถด้วยความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด ครูเวรยกระดับการดูแลนักเรียนข้ามถนนหน้าโรงเรียนให้สูงขึ้น อบรมทำความเข้าใจนักเรียนให้รักษาความปลอดภัยในการข้ามถนนและการใช้ถนนในทุกวันหน้าเสาธง ครูเวรสื่อสารและประสานงานแบ่งหน้าที่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรในการดูแลนักเรียนข้ามถนนช่วงเวลาเช้าและเย็น การเปรียบเทียบข้อมูลก่อนหลังโครงการ หลังจากจัดทำโครงการส่งเสริมวินัยจราจรเพื่อลดอุบัติเหตุ ผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ผู้ปกครองส่วนใหญ่เริ่มมาสวมใส่หมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกมากขึ้น พฤติกรรมของคนในชุมชน ผู้ปกครองสวมใส่หมวกกันน็อกระหว่างขับขี่จักรยานยนต์เป็นตัวอย่างที่ดีแก่บุตรหลานในความปลอดภัยและยังเป็นการรักษาวินัยการใช้ท้องถนน ผู้ปกครองเริ่มมีเป้าหมายในการรักษากติกาข้อตกลงระหว่างโรงเรียนกับชุมชนในการใช้ถนน การเก็บข้อมูล การใช้เครื่องมือ การสัมภาษณ์ขอข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร สถานีตำรวจภูธรอำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว การสัมภาษณ์ขอข้อมูลจากผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า การใช้แบบสอบถามสัมภาษณ์ผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า การนำข้อมูลมาประมวลผล ภาคีร่วมสนับสนุน การประชุมผู้ปกครอง ผู้บริหาร คณะครู โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า จัดการประชุมผู้ปกครอง เพื่อสร้างข้อตกลงร่วมกันในการจัดระเบียบจราจรของโรงเรียน การประชุมคณะผู้บริหารโรงเรียนในอำเภอวังน้ำเย็น คณะผู้บริหารโรงเรียนในอำเภอวังน้ำเย็น ร่วมประชุมแผนงาน โครงการส่งเสริมวินัยจราจรเพื่อลดอุบัติเหตุ การประชุมคณะครูในโรงเรียน ผู้บริหารประชุมร่วมกับคณะครู โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า วางแผนงาน และแบ่งหน้าที่อำนวยการในโครงการให้คณะครูผลักดันโครงการให้สัมฤทธิ์ผล ปัญหาและอุปสรรค ยังไม่ถึงความร่วมมือแบบทุกองคาพยพ ปัญหาและอุปสรรคของโครงการนี้ คือความร่วมมือแบบทุกองคาพยพจากสังคม โดยการแก้ปัญหาวินัยบนท้องถนน นั้นต้องได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากผู้ใช้ท้องถนนเอง จึงจะเกิดผลสำเร็จอย่างมั่นคง หน่วยงานจากรัฐมีหน้าที่ผลักดันโครงการให้เกิดผลสัมฤทธิ์เป็นเบื้องต้นอยู่แล้ว แต่ถ้าผู้ใช้ท้องถนนยังร่วมมือไม่เต็มที่ ยังคงยึดติดกับพฤติกรรมเดิมๆ ไม่สวมหมวกกันน็อก ไม่ใช้ทางม้าลาย ไม่ใช้สะพานลอยข้ามถนน ไม่รักษาวินัยจราจร อุบัติเหตุและความสูญเสียก็ยังคงดำเนินไปอย่างไม่มีวันลดลง โดยเฉพาะกับผู้ปกครองที่ใช้ท้องถนนในการส่งบุตรหลานมาเรียนหนังสือ ต้องตั้งตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุตรหลานในการเคารพกฎจราจร เพื่อความสำเร็จของบุตรหลานและความสำเร็จของประเทศชาติสืบไป แผนงานระยะที่สอง เป้าหมายและแผนงานต่อไป หนึ่ง อบรมประชาสัมพันธ์นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ให้เข้าถึงโครงการส่งเสริมวินัยจราจรเพื่อลดอุบัติเหตุให้มากขึ้น สอง มีส่วนช่วยให้สถิติการเกิดอุบัติเหตุลดลงในจุดเสี่ยงที่โรงเรียนรับผิดชอบ โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ขอจบการนำเสนอ ขอขอบคุณค่ะ